สวัสดีครับคุณผู้ชม การพารีวิวในครั้งนี้นะครับ จะเป็นตัว Master Grade Freedom สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ซึ่งอันนี้เป็นตัวพิเศษที่ผมซื้อมาจาก Gundam Base นะครับ เป็นตัวสีเคลียร์ ก็คือเป็นตัวเกราะใส นั่นแหละครับ ก็ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวปกติตัวธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่พันหกร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นงานที่ออกมา ในปี สองพันสิบหก นะครับ ปีเดียวกับพวก Thunderbolt นั่นแหละก็พวก เอ่อ Psycho Zack กับ Full Armor Gundam นะครับ ออกปีเดียวกัน แต่อันนี้คือ Gundam Base ก็เอามาทำเป็น เอามาย้อมเป็นเกราะใสอีกทีหนึ่งนะครับ สวยงาม สวยงามมากทีเดียว อันนี้ผมชอบมากเลยนะ แต่ว่า ถ้าเทียบกับตัวที่ร้านเนี่ย ตัวนี้ผมทำอะไรกับมันเยอะกว่า เพราะว่าผมใช้เคลียร์เงานะครับ กระป๋องนี้ของ มิสเตอร์ Hobby อันนี้พ่น พ่นลงแผงเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง คือตั้ง ตั้งใจพ่นใส่ ใส่ part เกราะทั้งหลายเนี่ย ทั้งข้างหน้าข้างหลัง เพื่อให้ part มันใสขึ้น เงาขึ้นอีกนิดนึง นะครับ สภาพก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นก็หมดเคลียร์ไปกระป๋องหนึ่งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำสีโครงในหลายๆส่งทำสีโครงในทั้งตัว นะครับ เพราะคิดว่าทีแรกคิดว่ามันจะเออมองเห็นโครงในเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงมั้งแต่เอาจริงๆแล้วก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันก็พอมองเห็นเพิ่มขึ้นแหละนิดนึง แล้วก็สีมันจะได้สะท้อนแสงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะงั้นเออมันก็เลยดูผมก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากๆ เพราะว่าลงลงแรงทำกับมันเยอะด้วย นั่นแหละครับ สำหรับของที่ให้มาในกล่องนะครับ อ้าว ผมเผลอทิ้งไอ้สติกเกอร์ฟอยล์ไปแล้ววะ มันก็จะมีสติกเกอร์ฟอยล์ให้ไว้เล็กๆแผ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีสติกเกอร์ตา แล้วก็ลำกล้องปืนกับ ลำ แล้วก็สติกเกอร์ที่ติดกล้องบนหัวหน้าหลัง สติกเกอร์ตรงกล้องปืนตรงนี้ แล้วก็ตรงกล้องปืนเรียวกันตรงเอวนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่เป็นแผ่นเล็กๆนะครับ พอดีผมเผลอทิ้งไปแล้ว <laughs> ลืมไปต้องเอามาถ่ายก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ decal ขูดให้แผ่นหนึ่งนะครับ เล็กๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ติดตรงปีกของมันเนี่ยแหละ พวกเบอร์นี้ แต่ว่าผมขี้เกียจ เอ่อ ขี้เกียจตัดออกมา ผมก็เลยให้มันอยู่ในสภาพนี้ละกัน decal ที่ผมติดตามตัวของมันตอนนี้ก็เลยจะเป็นพวก decal สติกเกอร์พวกนี้ นะครับ ก็ข้อเสียคือเวลาติดถ้าเกิดมองใกล้ๆมันจะเห็นขอบนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดคุณมองระยะไกลๆอะไรแบบนี้ไม่ได้เพ่งมองเข้าไปยังไงก็ไม่เห็นหรอก นะครับ อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวผมก็เลยเออมันติดง่ายดีด้วยก็เลยใช้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ให้สามแบบ เรียกว่า decal สิ decal ให้สามแบบนะครับ แล้วก็ในกล่องมีขาตั้งให้ด้วยนะครับ แบบนี้เราก็จะมี เอ่อเดี๋ยวให้ดูก่อน จะเป็นขาตั้งแบบนี้นะครับ ซึ่งด้วยความที่ตัวนี้มันเป็น limited ตัวใส เพราะงั้นขาตั้งที่เขาให้มาก็เลยเป็นขาตั้งแบบใสด้วย แล้วก็ขาตั้งมันจะมี เอ่อเรียกว่าส่วนผสมของกากเพชรได้ไหมวะ แต่คือมันจะมีความวิงวับวิบวับวิบวับนิดนึงนะครับ เหมือน ถ้าไม่ผิดน่าจะใส่กากเพชรไว้มั้ง แล้วก็จะมี เอ่อตัว ตัวเชื่อมระหว่างขาตั้ง กับ backpack ให้ตรงนี้ เพราะงั้นเวลามันอุ้ม backpack เนี่ยมันจะอุ้มไว้ตรง มันจะอุ้มไว้ตรงตัว backpack ข้างหลังตรงนี้นะครับ มันก็จะค่อนข้าง เอ่อค่อนข้างรักษา balance ได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันหนักด้วยความที่มันเป็น master grade นั่นแหละ ตัวมันจะค่อนข้างใหญ่ โครงในมันก็จะน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ พอมีขาตั้งแบบนี้กับ ตัวอะแดปเตอร์ให้มันก็เลยสามารถยื้อ ห้อยอยู่บนขาตั้งได้โดยที่ไม่ล้ม นะครับ เพราะว่าตัว Freedom ตัวนี้ถ้ายืนนะล้ม เพราะว่าปีกมันใหญ่ มันยืนลำบากนะครับ จัดสมดุลลำบากมากก็เลย จับขึ้น Action Base เลยแล้วกัน นะครับ แล้วก็จะมี ดาบดาบให้คู่หนึ่งนะครับ อันนี้ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวใสของ Gundam Base เนี่ย ตัว Beam Saber Effect เนี่ยจะมีกากเพชรนิดนึงด้วยนะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นไหม นิดนึง เออแปลกดีเพราะว่าผมเคยซื้อตัวปกติมาแล้วมันเป็น Beam Saber ปกติ อันนี้มีกากเพชรด้วยก็เลยแบบ แปลกตานิดนึงนะฮะ แล้วก็จะมีตัวเสียบกับขาตั้งเผื่อเอาไปใช้กับ Action Base ตัวอื่นๆนะครับ อันนี้ เสียบ เสียบตูดลงไปอย่างนี้ แล้วไอ้ด้านนี้จะเอาไว้เสียบกับตัวเชื่อม backpack อีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนที่ติดอยู่บนตัว ขาตั้งตอนนี้นะครับ ส่วนมือจะมีมือกำหมัดมาให้นะครับ คู่หนึ่ง อันนี้เล็กๆ แล้วก็จะมี มือแบให้อีกคู่หนึ่ง นะครับ ซ้ายขวาแบบนี้ ที่เห็นอย่างนี้มันไม่ใช่สีดั้งเดิมนะ สีดั้งเดิมมันจะเป็นสีโครงในปกติเหมือนกันดั้มตัวอื่น นะครับ เป็นสีเทาเข้ม อันนี้ผมไปทำสีเพิ่ม มันก็เลยดูเป็นเมทัลลิกขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีมือถืออาวุธหรือก็เอาไว้ถือดาบนะครับ อีกคู่หนึ่ง อันนี้ผม อันนี้เห็นมีอันเดียวเพราะว่าอีกอันหนึ่งติดอยู่ที่แขนตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีมือถือมือถือปืนให้ข้างหนึ่งนะครับ มีข้างเดียว อันนี้ ใช้ถือปืนไว้อยู่ นะครับ อุปกรณ์อื่นๆก็จะมีปืนไรเฟิล หนึ่งกระบอก นะครับ กระบอกนี้ มีไรเฟิลอันนี้หนึ่งกระบอกนะครับ ซึ่ง เอ่อ ด้ามจับอันนี้ขยับซ้ายขวาได้ นะครับ ขยับไปข้างหน้าได้ด้วยนะ เออ พองานก็ทำอะไรได้ค่อนข้างหลายอย่างอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเก็บให้เรียบร้อยก็เก็บไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโล่ให้อีกอันหนึ่ง ซึ่งโล่ก็จะมีจุดยึดอยู่สองจุดก็คือจะให้ใช้มือจับตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ติดกับไอ้มือถืออาวุธอันนี้ที่มันมีแง่งมีเขี้ยวเล็กๆอยู่ ตรงนี้นิดนึง จะมีเขี้ยวอยู่ เล็กๆตรงนี้นิดนึง เสียบกับตัวด้ามจับอันนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ติดตรงหลังแขน อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งผมเลือกติดหลังแขน เพราะว่าเวลาปรับองศาอะไรเนี่ย มันจะปรับได้ง่ายกว่านะครับ อาจจะมองเห็นยากหน่อยนะโทษทีมันติดปีกว่ะ <laughs> นี่ฮะ ติดตรงหลังแขนแบบนี้นะครับ คือติดตรงหลังแขนมาปรับองศาอะไรง่ายกว่านั่นแหละผมก็เลยเลือกเอาไปติดตรงหลังแขนตรงนั้น นะครับ ก็ถือว่าเป็น เอ็ม master grade ที่อุปกรณ์ไม่เยอะ แต่คือตัว Freedom มาอุปกรณ์มันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้ว <laughs> มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ส่วนปืนที่เหลือที่เห็นมันยิงเยอะๆนะคือมาจาก railgun ตรงเอวตรงนี้กับปืนที่ซ่อนอยู่ตรงปีกตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ แต่ผมไม่ค่อยอยากไปขยับมันมากเท่าไหร่ว่าขี้เกียจดึงกลับเขาที อีกอย่างคือผมทำสีโครงเข้าไปมันก็เลยค่อนข้างแน่น เวลาขยับมันก็เลยขยับยากกลัวมันจะหัก นะครับ นะคิดไปคิดมาลองดูจุดขยับกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนปีกเนี่ยมันจะขยับได้ ค่อนข้างเยอะอยู่ เพราะว่าเพื่อการจัดท่าด้วยเนี่ยครับปืนมันก็จะขยับได้แบบนี้ก็ดึงปืนขึ้นมา ต้องจับยกแล้วล่ะ ทีนี้มันก็จะมีส่วนนี้ที่ใช้หมุนได้นะครับ มันก็จะหมุนเพื่อหันปืนไปข้าง หันปืนไปข้างหน้าได้นั่นแหละ แต่ว่ามันทำผมถ่ายถ่ายไปทำไปค่อนข้างยากว่ะขอไม่ทำแล้วกันนะ โทษทีโทษที นะครับ แต่คือมันก็ทำท่าแบบหัน ยิง full burst ได้นั่นแหละครับ ไม่มีปัญหาตัวนี้ ปีกขยับได้ ดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ได้หมุนได้ นะครับ มันจะมีแกนหมุนอยู่ตรง จะมีแกนหมุนอยู่ตรงนี้ที่เป็นเห็นเป็นสีเทาๆตรงนี้ครับ จะหมุนได้แต่ว่าค่อยๆขยับนะครับ เพราะว่าอาจจะหักได้ถ้าไม่ระวัง นะครับ เพราะงั้นเอ่อการจัดสมดุลปีกเนี่ยจะขยับได้ค่อนข้างเยอะ ส่วนไอ้ฝาปีกตรงนี้นะครับ มันเปิดได้นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำมาให้มันเปิดได้เพื่ออะไรวะ <laughs> ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน แต่ก็เออมันเปิดได้ก็คือเปิดได้แล้วว่าช่างมัน นะครับ ส่วนเร็วการตรงเอวนะครับ ยกแขนให้พ้นทางก่อน ก็ดึงออกมา ให้มันยิงได้อุ๊ อ่า นี่ข้อเสียหนึ่งอย่างนะครับ คือตรงปลายกระบอกปืนตรงนี้หลุดง่ายไปนิดนึง นะฮะ ชิ้นเล็กๆอันนี้ก็เวลาเล่นระวังนิดนึง ระวังหายนะครับ ซึ่งไอ้ปืนเร็วกันตรงนี้มันจะมีด้ามจับอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ สกิดมันจะมีแง่งให้สกิดนิดนึง สกิดออกมาให้ด้ามจับมันโผล่ออกมาได้นะครับ กระโปรงตรงนี้ก็จะขยับได้ นี่เพราะงั้นก็จะเลือกองศาในการยิงได้ นะครับ แต่ไม่ค่อยกล้าเล่นมากเท่าไหร่เพราะตรงนี้มันเป็น C คลิป มันก็มีโอกาสที่จะหักได้อยู่ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เวลาเล่นตัวโพสท่าโมเดลพวกนี้อย่าไปเล่นมันแรง เพราะมันอาจจะหักหรือว่าเสียหายได้ ก็เอาไว้สำหรับใครที่อยากจะเล่นท่า pose full burst นะครับ ส่วนแขน ก็อย่างที่เห็นว่ายกแขนได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะฮะ เหมือนจะสุดประมาณนี้ นะครับ ก็เพียงพอที่จะใช้โพสท่าอะไรได้แล้ว นะครับ ข้อต่อแขน นะครับ เป็นแบบข้อต่อสองจังหวะ เพราะงั้นก็จะพับแขนได้สุดเช่นกันนะครับ ขาก็ด้วยนะฮะ แต่ว่าทีนี้ไอ้ตรงขาเนี่ยส่วนที่จะทำหักกันบ่อย จะเป็นตรงนี้ฮะ ตรงขา ส่วนนี้ เพราะว่ามันเป็นแกนแบบสามารถดึงลงมาได้ แต่ขณะที่ไอ้ตัว ข้อต่อตรงขาตรงนี้ฮะ มันแข็ง ทีนี้บางทีเวลาขยับขา ไปข้างหน้าข้างหลังอะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการบิดต้นขาตรงนี้จะยิ่งมีโอกาสหักง่าย เพราะว่ามันแข็งต้นขาตรงนี้ค่อนข้างแข็ง เพราะงั้นเวลาบิดนี่ต้องพยายามต้องจับ ตรงข้อต่ออย่างนี้ แล้วค่อยๆบิดช้าๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันหัก อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้ ก็ยังไม่เคยหักนะครับ แต่ว่าปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะจัดท่าเล่นอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วด้วย นะครับ ส่วนตรงเท้านะครับ ก็จะหักข้อเท้าลงได้ค่อนข้างเยอะ หลบไปดิ นะฮะ หักได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ขยับซ้ายขวาได้ นะครับ นิดนึง เพราะงั้นถ้าจะจัดท่ายืนสวยๆก็ได้ จัดท่าเท่ๆอะไรได้หมดนะครับ อันนี้เขาออกแบบมาค่อนข้างดีทีเดียว ประมาณนี้สำหรับเรื่องจุดขยับนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นอะไรเยอะเท่าไหร่ อ๋อใช่ จริงๆตรงลำตัวมันจะมีจุดขยับอีกนิดนึงนะครับ สามารถที่จะ ก้ม ก้มได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็เงยได้แบบนี้ ประมาณนึง โยกซ้ายโยกขวาได้นะครับ แต่ด้วยความที่มันติดอยู่บน Action Base เนี่ยมันจะทำค่อนข้างยากหน่อย ผมก็เลยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถโพสท่าสวยๆอะไรได้ เยอะนะครับ แล้วก็แข็งแรงทุกส่วน บางทีอาจจะเรียกว่าแข็งไปด้วยซ้ำ <laughs> โดยเฉพาะตรงขาเนี่ยโคตรแข็งเลย เพราะงั้นเวลาเล่นระวังระวังหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะรุงรังตรงกระโปรงข้างตรงนี้ อันนี้เป็นที่ดีไซน์ของมันแก้ไม่ได้ ก็ค่อยๆขยับ มันเอาก็แล้วกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเรื่องของจุดขยับ ที่แบบคร่าวๆนะฮะ สีที่ผมใช้นี่แทบจะใช้อยู่สีเดียวเลยก็คือ Silver Grey Pearl ตัวนี้นะครับ เอามาทาโครงแล้วทาลงไปตรงๆเลย เพราะงั้นด้วยความที่ผมใช้พู่กันมันอาจจะมันจะมีส่วนที่ไม่เรียบอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ช่างมัน เพราะว่า <laughs> เวลามองไกลๆไม่เห็นอยู่แล้ว อีกอย่างคือเกราะมัน ด้วยความที่เกราะใสตัวนี้มันค่อนข้างเป็นสีแบบสีเหมือนนม นะครับ มันจะมองไม่เห็นรายละเอียดของโครงในเท่าไหร่ เพราะงั้นมันเต็มที่ก็คือมันก็จะสะท้อนแสงออกมานิดนึงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเข้มไปก็ผมก็ใช้ไอ้สีอีกตัวหนึ่งพอดีไม่ได้อยู่ใกล้มือ เป็นสี Silver Grey นะครับ ทาทับเป็นชั้นที่สาม เพื่อปรับสี เพราะว่าบางทีใช้สีตัวนี้มันอาจจะมีรอยแบบเหลืออยู่ อาจจะเห็นชัดไปหน่อยก็ใช้สี Silver Grey Pearl เอ้ยไม่ใช่สี Silver Pearl ปาดทับลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับมันก็จะดูเรียบขึ้นนั่นแหละแล้วสีมันก็จะอ่อนลงด้วยเพราะงั้นเวลามันโดนแสงมันก็จะสะท้อนแสงได้ดีขึ้น นะครับก็อย่างที่เห็นประมาณนี้ส่วนไอ้สีเทาตรงนี้เนี่ยมันเป็นสี metallic ของมันแต่แรกเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำเพิ่มผมปล่อยมันอย่างนี้เลยแค่พ่น clear ทับเฉยๆพอไอ้ตรงอ่าไอ้ตรงหน้าอกตรงนี้ก็ใช่ด้วยนะครับอันนี้เป็นสีพลาสติกดั้งเดิมของมันผมไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยแค่พ่น clear อย่างเดียวนะครับไอ้ตรงสีตรงนี้ก็เหมือนกันไอ้เนี่ยเหมือนจะเห็นเป็นสีดำแต่จริงๆแล้วเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับตรงนี้ก็เป็นสีน้ำเงินอ่อนก็จะสะท้อนแสงเห็นโครงในนิดนึงนะครับต้องเพ่งต้องเพ่งไอ้ส่วนส่วนที่จะเห็น โครงในชัดอาจจะเป็นตรงปีกมากกว่าเพราะว่าไอ้ตรงส่วนสีน้ำเงิน ตรงนี้มันจะค่อนข้างอ่อนแล้วมันมองทะลุได้ง่ายกว่านั่นเอง แล้วก็ติดผมก็ติดเออสติกเกอร์ decal เข้าไปนะครับส่วนแขนตรงนี้อันนี้จริงๆผมทำพลาดนะจริงๆไม่ควรทำเป็นสีทองสีมันดูโดดขึ้นมาเลยแล้วมันดูไม่เข้ากับตัวอื่นแต่ว่าอันนี้ตรงนี้ใช้ Royal Gold นะครับจริงๆไม่ควรทำนะ อันนี้เตือนไว้ก่อนสำหรับใครที่จะทำอยากจะทำสีโครงในให้ตัวฟรีดอม ตัวใสแบบนี้แล้วคุณจะเห็นว่า <laughs> มันดูไม่เข้ากันเลยพอทำสีทองลงไปยกเว้นแบบคุณจะทำทองทั้งตัวแล้ว ให้มันดูคล้ายๆกับสไตล์ฟรีดอมอ่ะเอออาจจะ work อยู่แต่ผมแต่ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นผมอยากได้แค่สีโครง สีเป็นสีเงินอย่างนี้มากกว่านะฮะ โอเคก็อาจจะไม่ได้ขยับอะไรให้ดูมากนะครับเพราะว่ามันอยู่บน Action Base มันขยับยาก <laughs> นั่นแหละคือปัญปัญหาของตัวเนี้ยเอ่อมันเป็นที่ดีไซน์ของมันคือปีกมันใหญ่เวลาขยับเปลี่ยนท่าอะไรมันจะลำบากนิดนึงว่าติดปีกตรงนี้ นะครับก็วิธีที่จะจัดท่าได้ง่ายที่สุดก็คือถอดตัวมันออกมาขยับจัดท่าตัวมันให้เสร็จแล้วค่อยเอามาเสียบเข้ากับปีกแล้วค่อยมาขยับปีกอะไรทีหลัง นะครับ แต่ว่าในแง่ของความคุ้มค่านะครับผมบอกเลยตัวนี้คุ้มค่ามากเป็นตัวที่แนะนำมากถ้าเกิดคุณเอ่อคิดไม่ออกอยากอยากลองเล่น master grade ตัวสักตัวหนึ่งราคาไม่เกิน สองพัน แต่คิดไม่ออกอยากเล่นตัวไหนฟรีดอมเป็นหนึ่งในตัวที่ผมจะแนะนำนะครับเพราะว่าอุปกรณ์น้อย สวยมีขาตั้งให้ด้วยนะครับแล้วก็แถมตัวเอ่อตัวเชื่อมขาตั้งมาให้เพราะงั้นมันตั้งโชว์ได้สวยงามมากอยู่แล้วนะครับตัวมันก็ออกแบบมาค่อนข้างดีสติกเกอร์ decal อะไรมีมาให้พร้อมแล้วก็ไอ้ decal แห้งถ้าขี้เกียจทำก็ไม่ติดก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสวยทุกตรงแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณไป gundam base คุณอยากได้ตัว limit ติดมือกลับบ้านสักตัวหนึ่งแต่คิดไม่ออกจะซื้อตัวอะไรผมแนะนำฟรีดอมนี้ก่อนเลยหนึ่งในจะเป็นหนึ่งในตัวที่ผมแนะนำเพราะว่า ราคามันราคามันแพงกว่าตัวปกติประมาณนึงแต่ว่ามันยังไม่เกิน สองพัน ไงนี่มันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นๆมันจะ เกิน สองพัน มา สองพัน up แพงไปหน่อยตัวนี้ราคาแบบกำลังดีต่อเสร็จสวยนะครับต่อดิบก็ยังสวยผมบอกเลยตัวนี้เชียร์มากๆถ้าเกิดแบบคุณอยากได้ตัว limit แล้วนึกอะไรไม่ออกก็หยิบเชียร์ดีก็ได้ง่ายดีนะครับอีกเพราะว่าถ้าเกิดผมแนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบาบาทอสแหละ หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกันนะครับสวยเหมือนกันว่าจะซื้ออยู่ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวว่าค่อยหาเวลาไปแล้วถ้าของมันยังมีนะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวนะครับ หวังว่าจะพอเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้ มั้ง <laughs> นะครับ เออ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบจริงๆนะ เออ ซึ่งนี่มาจากปากคนที่ปกติไม่ชอบตัวฟรีดอมหรือว่าคีระนะ แต่ว่าในแง่ของโมเดลเนี่ย แม่งเป็นตัวที่สวยมากจริงๆ แล้วคุ้ม นะครับ เพราะว่าให้อะไรมาครบเลย คือให้มาแม้กระทั่งขาตั้ง และเป็นขาตั้งที่มีอะแดปเตอร์ มีตัวเชื่อมติดข้างหลังไว้ให้ เพราะงั้นคุณซื้อกล่องเดียวจบ คุณไม่ต้องซื้อขาตั้งเพิ่มด้วย นะครับ ต่อหยิบก็ยังได้ แต่ผมแนะนำว่า ซื้อ clear มา clear มาพ่นหน่อยดีกว่านะครับ ติดติด decal เสร็จอะไรเงี้ย เอา clear เงาพ่นสวยปิ๊ง ไม่แนะไม่แนะนำให้เอา clear ด้านพ่นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้พลาสติกใสพวกนี้ขึ้นฝ้าทั้งโตแล้วมันจะไม่สวย นะครับ ถ้าจะพ่นเอา clear เงา gloss clear เนี่ยพ่นไปเลยนะครับ อันนี้ผมพ่นหน้าหลังตัวมันก็เลยจะดูใสขึ้นอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะเปลืองหน่อยแต่คุ้ม นะโอเคประมาณนี้ นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ